สวัสดีค่ะ ด้วยความที่พรุ่งนี้จะเป็นปีใหม่ปีม้าแล้วนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาทำท่าม้ากัน ที่เห็นเก้าอี้นั้นเป็นอุปกรณ์ค่ะ แล้วก็หมอนหนึ่งใบ ใครมีหมอนแล้วก็เก้าอี้ก็เตรียมตัวไว้เลยนะคะ เราจะเริ่มจากการวอร์มท่าง่ายๆก่อนด้วยการเปิดสะโพก แล้วก็จะไปลองทำท่าม้าในระดับต่างๆกัน ถ้าเปิดสะโพกท่าแรกนะคะ เราเอาขาขวาไปข้างหน้า ขาซ้ายไปข้างหลัง ก้าวไปกว้างๆเลยค่ะ ให้สะโพกได้เปิดออกแบบนี้ เสร็จแล้วหันสะโพกไปข้างหน้า ยกส้นเท้าหลังขึ้น เสร็จแล้วชูมือขึ้นค่ะ หายใจเข้า พอหายใจออกค่อยๆเอนตัวไปข้างหน้า วางมือสองข้างลงที่พื้นข้างในขา สะโพกจะค่อยๆดันลงมาต่ำนะคะ แล้วหายใจเข้าลึกๆ พอหายใจออกค่อยๆวางข้อศอกสองข้างลงไป ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ก็เอามือวางไว้ก็ได้ค่ะ ดันสะโพกลงไปต่ำๆเท่านี้ก็พอ อันนี้เป็นข้างขวา เราค้างไว้สัก10ลมหายใจเนาะ ครบ10ลมหายใจแล้วนะคะ เราค่อยๆก้าวขาข้างซ้ายมาข้างหน้า เอามือวางคร่อมขา แล้วก้าวขาข้างขวาไปข้างหลัง เหมือนเดิมเลยจัดเข่ากับข้อเท้าให้ตรงกันหายใจเข้าลึกๆ ดันสะโพกลงค่ะหายใจออกเหมือนเดิม ใครจะเอามือเข้าไปข้างใน แล้วค่อยๆวางข้อศอกสองข้างลงไปก็ได้เช่นกัน หรือใครจะวางมือไว้ที่พื้นยกตัวขึ้นมาก็ยังได้ค่ะ ค้างไว้10ลมหายใจเหมือนข้างเมื่อกี้เลยค่ะขาหลังเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าหย่อนปุ๊บ เราค่อยๆยกขึ้นมาให้ตรงขึ้น ตรงขึ้น แล้วดันสะโพกลง ยกหน้าอกค่ะ ครบ10ลมหายใจแล้วนะคะ ค่อยๆก้าวเท้าข้างขวามาข้างหน้า หายใจเข้ายืดหลัง มือจับสะโพกหายใจออก ยกหน้าอกขึ้นสูงๆ แล้วแขนข้างลำตัว คราวนี้มาเตรียมทำท่าม้าในระดับต่างๆกันค่ะ อันดับแรกก่อน เราลองงอเข่าข้างซ้าย เปิดเข่าซ้ายออก อันที่ง่ายกว่านะคะ เราเอาข้อเท้าตั้งขึ้นมาบนต้นขา ส่วนที่เลยเหนือเข่าขึ้นมา กระดกเท้าข้างซ้ายไว้ คราวนี้เรามีเก้าอี้อยู่ใช่ไหมคะ เราจะใช้ทรงตัวขยับเข้ามาใกล้ๆก่อนนิดนึง ชุบ นั่นแหละ หมอนจะเอาไว้รองเข่า ดังนั้นเราวางหมอนลงไปก่อน วางหมอนลงไปใช่ไหมคะ วางมือลงที่เก้าอี้ แล้วค่อยๆวางเข่าข้างขวา ลงไปก่อน ข้างซ้ายลงไปตาม คราวนี้หมอนก็สามารถรองรับเข่าได้ เท้าข้างซ้ายก็ตั้ง แล้วก็วางลงที่พื้น เข่าข้างซ้ายพยายามดันลง สะโพกดันมาข้างหน้า มือสองข้างพนมเข้าหากันก่อน พอทรงตัวได้แล้วนะคะ ยืดแขนสองข้างไปข้างหน้า แขนขวาทับแขนซ้าย ข้อศอกงอ ถ้าเกิดว่าเอาหลังมือติดกันได้ก็ติด หรือว่าบางคนจะเอามือสอดลอดไปอีกรอบหนึ่ง ยกมือขึ้นสูงๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นแบบแรก ลองอีกแบบหนึ่งนะคะ เราจะ ทำขาเป็นในท่าดอกบัว คือยกเข่า เปิดเข่าออก ยกเข่าข้างซ้ายขึ้นมา มือจับเท้า อีกข้างหนึ่งจับต้นขา เอามือแบะสะโพก แบะขาเปิดออกจากด้านบนของต้นขา เท้ายกขึ้นมาสูงๆ คราวนี้เข่าซ้ายจะลงไป เหมือนเดิมเลย เอามือวางที่เก้าอี้ทรงตัวเนาะ ค่อยๆวางเข่าสองข้างลง ที่หมอน ดันสะโพกไปข้างหน้าเหมือนกัน แขนยืดไปข้างหน้า ข้อศอกขวาทับศอกซ้าย ขวาอีกรอบหนึ่ง ยกข้อศอกขึ้น คราวนี้มาแบบสุดท้ายนะคะ จะ hardcore นิดหนึ่ง อันนี้ไม่ hardcore อีกหรอ ดันตัวกลับขึ้นไปปล่อยขา อีกแบบหนึ่งนะคะ เราจะเริ่มเหมือนเดิมเลย ยกขาเปิดออก ใช้มือจับเท้า ใช้มือจับต้นขา บิดออก วางขึ้นมาบนต้นขา เสร็จแล้วค่อยๆลงไป เอามือวางลงที่เก้าอี้ งอเข่า วางเข่าที่หมอน คราวนี้เข่าซ้ายจะอยู่ที่หมอนค่ะ ส่วนเข่าขวาเราจะยกขึ้นมาแล้ว เข่าซ้ายอยู่ที่หมอนนะคะ แล้วค่อยๆเอนตัวไปทางด้านซ้าย ถ่ายน้ำหนักไปจนกระทั่งเราก้าวเท้าขวามาข้างหน้า ตุ๊บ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  เท้าขวาก้าวมาข้างหน้าแล้ว ค่อยๆถ่ายน้ำหนักกลับไปที่เท้าข้างขวา น้ำหนักจะอยู่น้อยลงที่มือข้างซ้ายใช่ไหมคะ เอาขาขัดให้มั่น พอขัดมั่นแล้วปล่อยมือ เท้าขวากระดึบกระดึบเข้ามาใกล้ๆเข่าข้างซ้าย ลองลื่นนะคะ โอเค พอเสร็จแล้ว ค่อยๆยืดแขนมาข้างหน้า สองข้างได้ไหม ค่อยๆยืดมาสองข้าง ข้อศอกขวาทับซ้าย ค่อยอีกรอบ แล้วค่อยๆยกข้อศอกขึ้น เท่านี้เองค่ะ ท่าม้า มาทำท่าม้ารับปีใหม่กันนะคะ อย่างที่บอกไปว่าท่านี้เป็นท่าที่ค่อนข้าง ใช้ สะโพกเปิดมาก แล้วก็ใช้เข่าบิดด้วย ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครทำแล้วรู้สึกไม่สบายตัวก็เริ่มจากอันดับแรกท่าแรกที่เราทำกันที่ขัดข้อเท้าไว้บนต้นขาแค่นี้ก่อนนะคะ ปีใหม่ทั้งทีเราก็รับด้วยท่าที่ดีต่อสุขภาพเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่าม้าหรือท่าไหนๆก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามลักษณะร่างกายของเราให้เหมาะสมค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีม้าค่ะ ใครที่ทำท่าม้าสำเร็จแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในระดับไหนก็ตาม โพสต์มาให้ Jib ดูหน่อยค่ะ ใน Facebook ใน Instagram ก็ได้ แล้วก็เขียนมาเป็นแท็กว่า posewithjib เดี๋ยว Jib จะตามไปดูค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ